ทองคำรุ่งแต่บิตคอยน์ร่วงเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับในตอนนี้เนี่ยตลาดคงกำลังตกใจกันอยู่ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นนะครับในวันนี้เนี่ยบิตคอยน์เนี่ยได้มีการร่วงลงมาหลายพันจุดเลยนะแต่ในทางกลับกันทองคำเนี่ยขึ้นไม่หยุดเลยนะครับขึ้นแรงสุดในรอบหลายสิบปีเลยนะทั้งทที่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปดูจากกราฟหรือว่าสถิตินะทองคำกับบิตคอยน์เนี่ยโดยปกติแล้วมักจะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่างถ้าเกิดทองคำขึ้นเนี่ยบิตคอยน์ก็มักจะขึ้นเช่นเดียวกันนะแต่ในตอนนี้นะต้องบอกว่าสวนทางกันอย่างชัดเจนเลยนะครับการที่มันเกิดแบบนี้ได้เนี่ยมันมีอยู่หลายปัจจัยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะสำหรับคนที่อยากจะเทรดทองในช่วงนี้เนาะผมจะบอกทุกคนว่าใน Exchange Bitget เนี่ยนอกจากเทรด crypto ได้แล้วเนี่ยคุณสามารถเทรดทองได้เช่นเดียวกันนะคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เพื่อสมัคร Bitget ผ่าน cryptopop ได้เลยนะครับคุณจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนะไม่ว่าจะเป็นการเทรดฟิวเจอร์หรือว่า spot เนี่ยตลอดชีวิตนะครับสำหรับคนที่อยากเทรดทองในช่วงนี้นะครับสามารถ search หาสกุลเงินเหมือนหา Bitcoin ได้เลยนะเขียนว่า เอ็กซ์ เอ ยู ที นะครับตามด้วย ยู เอส ดี ที นะครับเป็นการใช้ ยู เอส ดี ที เนี่ยเข้าไปเทรดทองนะก็แน่นอนว่านอกจากคุณจะเทรด crypto ได้แล้วนะคุณยังสามารถเทรดทองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับปัจจัยแรกเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทองคำเนี่ยกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่คนกลัวนะครับหมายความว่าคนเนี่ยเริ่มเทสินทรัพย์เสี่ยงแล้วหันมาเก็บทองคำนะครับเพราะว่ากลัวไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องการขึ้นภาษีจีนใช่ไหมพอนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะครับอาจจะหนีความเสี่ยงอยู่นะความเสี่ยงที่ว่าก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าทรัมป์เนี่ยได้มีการประกาศจะขึ้นภาษีจีนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้อาจจะเกิดสงครามการค้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมันเลยกลายเป็นว่าคนเนี่ยเทขายสินทรัพย์เสี่ยงแล้วไปลงที่ทองคำทางนั้นเลยนะครับเลยทำให้ราคาทองคำในตอนนี้เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นสูงมากแต่ในทางกลับกันสินทรัพย์เสี่ยงอย่าง Bitcoin เนี่ยก็โดนเทนะใช่ครับถึงแม้ว่าคนหลายคนเนี่ยจะมองว่ามันเป็นทองคำดิจิตอลแต่ในความเป็นจริงแล้วคนยังไม่ได้มองแบบนั้นจริงๆนะอาจจะมองเป็นสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็เก็งกำไรได้ดีก็เลยเก็บไว้แต่พอเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการเทขายมากกว่าแล้วไปลงที่ทองคำแล้วถามว่าใครนะที่เป็นคนเท Bitcoin นะครับก็ต้องบอกว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเขายังมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนมากกว่าทองคำนะครับเขาก็เลยเทไปแล้วไปลงที่ทองคำมากกว่าและอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ Bitcoin ในช่วงนี้เนี่ยเกิดการตกลงนะอาจจะเป็นเพราะว่า miner หรือว่าคนที่เป็นนักขุดเนี่ยเขาเริ่มขายทิ้งนะครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดการ halving เนี่ยนะครับรายได้ของนักขุดเนี่ยมันน้อยลงนะครับเขาก็เลยอาจจะเริ่มเทขายเหรียญกันบ้างแล้วเนาะในช่วงนี้นะถ้าทุกคนมาสังเกตในช่วงนี้นะครับทุกคนจะเห็นเนาะว่าหลังจากวันที่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยหลังจากที่ทำมีการประกาศขึ้นภาษีเนี่ยก็มีการโพสต์ออกมาทวีตแบบมันไม่เป็นไรนะไอ้เรื่องการขึ้นภาษีจีนเนี่ยทุกอย่างมันจะโอเคแต่สุดท้ายตลาดก็ขึ้นไปได้แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาลงอีกใช่ไหมครับไอตอนที่กลับมาลงอีกเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เพราะว่าคนเนี่ยมันเทขายนะมันไม่ได้เกิดข่าวอะไรมากนะแต่คนเนี่ยทยอยเทขายนะครับและปัจจัยต่อมานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้ทองคำเนี่ยมีข่าวที่ดีมากนะ คนเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบกันแล้วเฮ้ยทองคำมันขึ้นไม่หยุดเลย คนส่วนใหญ่นะครับมักจะซื้อตามกระแสเนาะก็คือทองคำมันกำลังขึ้นขึ้นอยู่คนก็แบบเฮ้ยเข้าไปเข้าไปซื้อซื้อซื้ออาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าตรงนี้มันเป็นดอยหรือว่าเป็นยอดหรือเปล่า เพียงแต่ว่าโดยหลักจิตวิทยาของมนุษย์เนี่ยนะครับอะไรที่มันกำลังขึ้นอยู่เนี่ยมันจะทำให้คนเกิดความกลัวที่จะตกรถนะครับแล้วก็จะเข้าตามกันไปตามกันไปเนาะแล้วเวลามันตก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 เนี่ยคนก็จะกลัวนะครับก็จะเทขายเทขายเทขายเนาะอันนี้ก็เป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่คนเทขายบิตคอยน์แล้วไปลงทองคำด้วย โดยที่ผมพูดไปจากทั้งหมดในเรื่องหลักจิตวิทยาถูกไหมก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณมีเงินเย็นเนาะแล้วก็ไม่อยากจะทำตามกระแสเขานะครับในช่วงราคาประมาณ หนึ่งแสนเนี่ยรอดูท่าทีไปก่อน ถ้าเกิดบิตคอยน์มีการตกลงมาจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสดีในการสะสมบิตคอยน์ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นคำแนะนำนะครับให้คุณไปตัดสินใจกันเองเนาะทีนี้นะครับลองมาดูข่าวไปด้วยกันนะว่าในตอนนี้เนี่ยมีข่าวอะไรเกิดขึ้นมาบ้างเกี่ยวกับทองคำและบิตคอยน์นะครับในวันนี้นะครับเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยทรัมป์ได้มีการออกมาประกาศนะทรัมป์ประกาศภาษีสินค้าจีนในระดับสูงนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไปนะครับ ส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐดีดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จนเกือบจะกลายเป็นบวกแล้วนะครับในคืนนี้ แต่ถามว่า Bitcoin ดีดกลับขึ้นมาด้วยไหมต้องบอกว่านิดเดียวนะครับ ตกลงมาทั้งวันเลยนะ ตกลงมาจากประมาณแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ยตกมาอยู่ที่ต่ำสุดเลยนะแสนสามพันแปดร้อยนะครับแล้วก็มีการดีดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยถึงห้าร้อย ในเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะ ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับสำหรับ Bitcoin หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เป็นการออกมาปลอบโยนของทรัมป์อีกแล้ว โดยหลายคนก็มองเหมือนกันนะครับว่าอันนี้มันเป็นการเล่นเกมกับตลาดหรือเปล่า ให้คนที่ตัวเองรู้จักเนี่ยอาจจะ short หรือ long ไว้ก่อนนะ แล้วก็ออกมาประกาศข่าวโคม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 อย่างเงี้ยให้ตลาดมันเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ให้เพื่อนๆระวังให้ดีแล้วกันนะครับในช่วงนี้เนาะ อย่างต่อมานะครับก็คือคนที่ชื่อบิลกอสนะครับเจ้าของฉายา Bond King นะออกมาเตือนนะเรื่องทองคำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทองคำถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสนะครับและกลายเป็นสินทรัพย์มีมไปแล้ว ใครอยากซื้อให้รอก่อนราคาจะย่อตัวแรงแน่ๆนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการเตือนออกมาจากกูรูเนาะส่วนข่าวต่อมานะครับเลดาริโอนะครับผู้ก่อตั้ง hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะมีการออกมาตั้งคำถามนะหรือเราจะเข้าใจผิดมาตลอดและแท้จริงแล้วทองคำคือบิตคอยน์ยุคใหม่นะครับพร้อมออกมาแนะนำนักลงทุนให้เพิ่มสัดส่วนลงทุนในทองคำจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แน่นอนว่าคนหนึ่งออกมาเตือนว่าใจเย็นมันกลายเป็นสินทรัพย์มีมแล้วแต่อีกคนหนึ่งออกมาเตือนว่าทองคำนี่แหละคือทองคำยุคใหม่ไม่ใช่บิตคอยน์นะครับทีนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูกราฟบิตคอยน์กับกราฟทองคำไปพร้อมกันเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่นะครับอย่างแรกเลยที่น่าเป็นห่วงกับ Bitcoin ก่อนนะครับทุกคนจะเห็นเนาะว่า Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin ใน Time Frame Week เนี่ยมีการปิดตัดลงถูกไหมในแท่งนี้เนาะปิดตัดลงปุ๊บหลังจากนั้นแท่งต่อมาลงมาต่อซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่เคยเตือนไปในทุกคลิปแล้วแหละว่าเฮ้ยไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ดีกับ Bitcoin นะถ้ามันเป็นการขึ้นมาแล้วมันขึ้นไม่สุดแบบอย่างนี้นะแต่มันเป็นการขึ้นมาเพื่อหักลงเนี่ยเป็นขึ้นหลอกนะ ทำแบบไหนครับทำแบบนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นผลลัพธ์เนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร คือขึ้นมาขึ้นหลอกปุ๊บหันกลับมาตัดลงปุ๊บหลังจากนั้น ร่วงลงไปหนักกว่าเดิมถูกไหม ในรอบนี้ก็เช่นเดียวกัน หันกลับมาตัดลงมีโอกาสไหมที่บิตคอยจะร่วงลงมาหนักกว่าเดิม ซึ่งถามว่าร่วงไปถึงไหนเนาะก็แน่นอนว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะร่วงไปในโซน oversold นะครับก็ถ้าเกิดดูจากแนวรับแนวต้านแบบเส้น อี เอ็ม เอ นะครับก็ผมคิดว่า เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยอาจจะเป็นแนวรับที่แข็งที่สุดในช่วงนี้ก่อนนะ ก็มีโอกาสที่ Bitcoin จะลงมาชนไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าอาจจะไม่ทะลุก็ได้ ถ้าเกิดว่าปิด week แล้วมันไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดพันสามร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปิด week แล้วอ่ะแล้วมันต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดพันสามร้อย เนี่ย แบบราคาตอนนี้เลยเนี่ย ผมคิดว่ามันอันตรายนะครับ ก็จะไปรอแนวรับต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้หลุดลงมา โอเค แปลว่ามีโอกาสที่จะยังคง sideway อยู่ในกรอบนี้ไปอยู่นะครับ ก็รอดูสถานการณ์ตอนปิด week ซึ่งจะปิด week อีกทีตอนวันที่ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้นะครับลองมาดูทองคำกันบ้างนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ที ยู เอส ดี ที นะครับใน Bitget เนาะก็ทองคำเนี่ยคุณจะเห็นตามที่ผมเปิดเลยนะ ทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Stochastic อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาสูงมากสูงมากๆนะครับ อยู่ในจุดแทบจะเรียกว่าร้อยเลยนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นมาสูงแค่ไหนนะ ลองดูนะ แปดสิบห้าจุดสามสี่ เอาเป็นว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยในช่วง สอง ปีมานี้เนี่ยสูงกว่าทุกครั้งเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนดูกันให้ดีๆนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมอัดคลิปก่อนหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่า ดูเป็นรายชั่วโมงได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับ ทองคำขึ้นไปแตะ สี่พันสี่ร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยร่วงลงมานะ ถ้าเกิดว่ามาดูในราคาทองคำไทยเนี่ยก็มีการร่วงลงมาเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณตามกูรูคนไหนเนี่ยเขาก็จะพูดไปในทิศทางที่เขาคิดเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีใครสามารถการันตีผิดถูกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยเนาะว่าในตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยที่มันขึ้นมาแรงอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะกระแสของการกลัวการเกิดสงครามการค้าด้วยนะ ก็ถ้าเกิดสุดท้ายสมมุติว่ามันไม่เกิดขึ้นนะ มีการประนีประนอมอะไรกันได้หรืออะไรเนี่ย ยังไงก็ตามผมคิดว่าทองคำต้องตกแน่นอนนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะ มันอาจจะขึ้นไปอีกได้นะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ก็เฝ้าสังเกตแล้วก็ติดตามข่าวกันให้ดีๆเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ